แตงโมหวาน
แตงโมหวาน วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆทุกคนมีหมวกกันน็อกสวมหัวกันหมด แต่ผมมีหมวกแตงโมอยู่บนหัว คืนนี้หลับสบายแน่นอนชายคนนี้หวั่นไหวและนอนไม่หลับเพราะเสียงฟ้าร้องแต่ผมไม่เป็นไรเพราะมีชุดเครื่องนอนแตงโมที่แข็งแกร่ง ชายคนนี้ไม่สามารถที่จะยกเวทขึ้นมาได้แต่พวกผมยกเวทแตงโมได้อย่างสบายๆผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้รับสิ่งนี้มีหมวกแตงโมมาอยู่ในบ้านผมอยากได้หมวกแตงโมแบบนี้มานานแล้ว <laughs> ร้อนชิบหายอาบน้ำดีกว่าเธออาบน้ำสระผมด้วยแพนทีน แต่ผมทำความสะอาดร่างกายด้วยแตงโม ระวังตัวนะเว้ยนายถือแตงโมอยู่อ่ะจะมีใครมาทำอะไรฉันอ่ะ ลองชิมแตงโมคำโตๆสักหน่อยไหม เอาแตงโมมาให้กินกินเข้าไป นี่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผมไว้มีหลายคนต่างหล่นจากเรือแล้วก็จมน้ำแต่ผมมีแตงโมที่ช่วยผมลอยตัวอยู่ได้ กลับมาถึงบ้านแล้ว หิวจกแตงโมกินปั๊บงั้น กูไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแตงโม เฮ้ย ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้รับสิ่งนี้มาวางอยู่ในบ้านผม มันคือไอศครีมรสแตงโมโอ้โห